ชีวิตของเราหนัก ไม่ใช่เพราะเรามีของมาก แต่เพราะเรายังไม่ยอมวางสิ่งที่ควรวาง บางทีสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเรารู้สึกหนัก ไม่ใช่เพราะความลำบากที่แบกอยู่ แต่เป็นเพราะใจเรายังไม่รู้จักคำว่า ปล่อย เรายังแบกเรื่องราวของอดีตเอาไว้บนบ่า ยังยึดกับคำพูดที่ใครบางคนเคยพูด ยังโกรธคนที่เดินจากไป ยังรักคนที่ไม่เคยเห็นค่า ยังห่วงคนที่เขาไม่เคยต้องการความห่วงใยนั้น เรากำลังแบก แบกสิ่งที่ไม่มีอยู่แล้วในปัจจุบัน เรากำลังผูก ผูกตัวเองไว้กับความคาดหวังที่ไม่มีวันสมบูรณ์ และเรากำลังหลงคิดว่าการไม่ยอมปล่อยคือความรัก ทั้งที่จริงๆ แล้วมันคือความทุกข์ ปล่อยไม่ใช่แค่ปล่อยวางของ แต่คือปล่อยใจ ปล่อยความคิด ปล่อยการคาดหวัง ปล่อยคน ปล่อยเหตุการณ์ ปล่อยอดีตที่ย้อนคืนไม่ได้ ปล่อยอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ลองเงียบลงสักครู่หนึ่ง ฟังเสียงภายในใจของเรา มันกำลังพูดอยู่ตลอดเวลา มันพูดเรื่องที่เจ็บ เรื่องที่ค้างคา เรื่องที่ไม่จบ เรื่องที่อยากกลับไปแก้ไข เรื่องที่อยากให้เป็นอีกแบบ แต่ธรรมชาติไม่เคยให้เราย้อนเวลา สิ่งเดียวที่เราควบคุมได้คือตัวเอง การยอมรับคือการเริ่มต้นของการวาง และการวางคือการเริ่มต้นของความเบิกบาน คนที่วางได้ไม่ใช่คนที่ไม่เจ็บ แต่คือคนที่รู้ว่าจะไม่ยอมให้ความเจ็บคุมชีวิตอีกต่อไป วางได้เท่ากับชนะใจตัวเอง บางคนยึดถือคำพูดของคนอื่นเป็นสร้อยคอ แม้มันจะเป็นคำพูดที่บาดลึก แต่เราก็ยังเก็บมันไว้ทุกคืน ทั้งที่เราไม่เคยมีความสุขกับมันเลย เคยไหม หลับตาแล้วยังได้ยินเสียงคนที่ต่อว่าเรา ยังรู้สึกเจ็บกับคำพูดเมื่อหลายปีที่แล้ว แต่รู้ไหมว่าคนที่พูดน่ะ เขาอาจลืมมันไปนานแล้ว แต่เรายังเก็บมันไว้ในใจทุกวัน ใจไม่ใช่ที่ทิ้งขยะของใคร อย่าให้ใครมาปล่อยของเสียแล้วเรากลับกอดมันไว้ ปล่อยเถอะ ปล่อยแม้ว่าเราจะยังไม่เข้าใจ ปล่อยแม้ว่าเราจะยังเจ็บอยู่ เพราะการปล่อยไม่ได้แปลว่าเราแพ้ แต่คือเราเลือกที่จะชนะใจตัวเอง วางได้เท่ากับเข้าใจธรรมะ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ธรรมทั้งหลายมีความดับเป็นที่สุด ทุกสิ่งเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป แม้แต่ความรู้สึกก็ไม่คงอยู่ตลอดไป เราจะเจ็บไม่นาน ถ้าเราไม่ขุดมันขึ้นมาทุกวัน บางคนบอกว่า มันลืมไม่ได้หรอก แต่ลองถามตัวเองดีๆ เราลืมไม่ได้ หรือเราไม่ยอมลืม เราไม่ยอมให้ตัวเองไปจากอดีต ทั้งที่วันนี้ชีวิตมันเดินมาถึงปัจจุบันแล้ว ชีวิตมันเบาเมื่อใจเราว่าง และใจมันว่างเมื่อเรารู้จักวาง ตัวอย่างของการวาง 1. วางคนที่ไม่รักเราแล้ว บางคนยังคงรอข้อความ ยังเปิดแชทเก่า ยังจำวันสำคัญของเขา ทั้งที่อีกฝ่ายลืมเราไปแล้ว นี่ไม่ใช่ความรัก แต่มันคือการทำร้ายตัวเองอย่างเงียบๆ 2. วางคนที่ทำร้ายใจเรา เขาอาจเคยเป็นครู เป็นพ่อแม่ เป็นเพื่อน เขาอาจมีบุญคุณในบางด้าน แต่ไม่ใช่เหตุผลที่เราต้องแบกรับความเจ็บชั่วชีวิต ให้อภัยไม่ได้แปลว่าลืม แต่มันแปลว่าเรารักตัวเองมากพอที่จะไม่แบกอีกต่อไป 3. วางอดีตที่ย้อนคืนไม่ได้ สิ่งที่เคยผิดพลาด สิ่งที่เคยทำให้ใครเจ็บ สิ่งที่เราอยากกลับไปเปลี่ยน แต่เปลี่ยนไม่ได้ เพราะชีวิตมันเดินไปข้างหน้าเท่านั้น 4. วางความคาดหวัง คนบางคนไม่เป็นอย่างที่เราหวัง งานบางอย่างไม่เป็นตามแผน ตัวเราบางช่วงก็แย่กว่าที่คิด แต่นั่นคือธรรมชาติของชีวิต มันไม่ได้สมบูรณ์แบบเสมอไป แต่เราอยู่ได้ถ้าใจเราไม่แบกคำว่าต้องได้ดั่งใจ วางไม่ได้แปลว่าละเลย หลายคนเข้าใจผิดว่าการวางคือการปล่อยปละละเลย แต่จริงๆ แล้วการวางคือการวางไว้ตรงที่ควรวาง ไม่ใช่การทิ้ง แต่มันคือการรู้จักจัดวางอย่างมีปัญญา เราไม่ต้องตัดคนออกจากชีวิตเสมอไป บางครั้งเราต้องแค่เปลี่ยนตำแหน่งเขาในหัวใจเรา จากคนสำคัญเป็นแค่คนที่เคยผ่าน จากคนที่ต้องคาดหวังเป็นแค่คนที่เราขอบคุณที่ได้รู้จัก วางได้ ใจเราก็โปร่ง ไม่อึดอัด ไม่มืดมน ไม่เหนื่อยอีกต่อไป ชีวิตเบิกบานเริ่มที่ใจวางลง ชีวิตของเราไม่เคยต้องการอะไรมาก มันไม่ต้องการบ้านใหญ่ ไม่ต้องการรถหรู ไม่ต้องการคนรักที่เพอร์เฟกต์ ไม่ต้องการคำยกย่องจากใครทั้งนั้น สิ่งเดียวที่ชีวิตเราต้องการคือความสงบในใจ แต่เรามักไปไขว่คว้าสิ่งที่อยู่ภายนอก ทั้งที่สิ่งที่เราตามหามาตลอด มันอยู่ในใจเราเอง เพียงแค่วางความคาดหวังลงสักนิด ปล่อยอดีตที่รั้งเราไว้ ยอมให้อภัยทั้งตัวเองและคนอื่น เลิกเอาคำพูดของคนอื่นมาเป็นเจ้าของ เลิกคิดว่าทุกอย่างต้องได้อย่างใจ แล้วคุณจะรู้ว่า โลกนี้ไม่เคยเปลี่ยน แต่ใจที่เบานั้นทำให้คุณมองทุกอย่างเปลี่ยนไป เพราะเมื่อปล่อยได้ ใจก็เบา เมื่อวางได้ ชีวิตก็เบิกบาน ขอให้ทุกท่านวางได้ ปล่อยได้ และเดินเบาๆ ไปบนเส้นทางแห่งชีวิต ด้วยใจที่ไม่ยึด ด้วยปัญญาที่เข้าใจ ด้วยความรักที่ไม่ทำร้ายตัวเองอีกต่อไป วางลง เพราะเรารักตัวเอง บางทีคนที่เราต้องให้อภัยมากที่สุด อาจไม่ใช่คนที่ทำร้ายเรา แต่อาจเป็นตัวเราเอง เราโทษตัวเองที่ไม่เด็ดขาด เราโทษตัวเองที่ปล่อยให้เขาทำร้ายซ้ำ เราโทษตัวเองที่ไม่กล้าพอจะเดินออกมา แต่การโทษตัวเองไม่เคยช่วยให้เราเป็นคนใหม่ ให้เวลาตัวเองได้หายใจ ให้อภัยตัวเองบ้าง เราก็แค่คนคนหนึ่งที่อยากรัก อยากหวัง อยากมีความสุข ผิดพลาดไปบ้าง มันคือธรรมชาติ ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ แม้แต่พระอริยะยังเคยผ่านความทุกข์มาก่อน แต่ท่านเลือกวาง เลือกหยุดหมุนตามอารมณ์ เลือกหันกลับมารักษาใจตัวเอง เพราะเมื่อเรารักตัวเองจริงๆ เราจะไม่ปล่อยให้ความคิดที่ทำร้ายอยู่ในใจเราอีกต่อไป ความสุขไม่ใช่การควบคุม แต่คือการยอมรับ เรามักเข้าใจผิดว่า เราจะมีความสุขก็ต่อเมื่อทุกอย่างเป็นอย่างที่เราคิด คนที่เรารักต้องไม่เปลี่ยนไป งานที่เราทำต้องสำเร็จ คนรอบตัวต้องเห็นค่าเรา แต่ความจริงคือ ไม่มีอะไรที่เราควบคุมได้ทั้งหมด แม้แต่ใจตัวเองยังต้องฝึกถึงจะสงบได้ ดังนั้น ความสุขที่แท้จริงไม่ใช่การควบคุมทุกอย่าง แต่คือการยอมรับในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ และจัดการใจตัวเองให้วางให้เป็น ปล่อยให้มันเป็นเหมือนใบไม้ที่ร่วง ไม่มีใบไม้ใบไหนที่ฝืนอยู่บนต้นได้ตลอดไป ถึงเวลามันก็ต้องร่วง ไม่ใช่เพราะมันไม่ดี แต่เพราะวงจรมันพาไป บางคนที่เคยอยู่ในชีวิตเราก็เหมือนใบไม้ใบหนึ่งที่เคยเขียวขจี เคยทำให้หัวใจเราชุ่มฉ่ำ แต่พอถึงเวลาเขาก็ต้องไป เราไม่จำเป็นต้องฉุดเขาไว้ เพราะสิ่งที่ฝืนไว้สุดท้ายจะกลายเป็นภาระ ปล่อยให้เขาเป็นอย่างที่เขาเป็น แล้วดูแลหัวใจตัวเองให้ไม่แห้งแล้ง แค่เปลี่ยนมุมมอง สิ่งเดิมก็ไม่ทำร้าย ทุกความรู้สึกมันจะเปลี่ยนไปเสมอ สิ่งที่วันนี้ดูแย่ พรุ่งนี้อาจกลายเป็นบทเรียน คนที่วันนี้ทำเราเสียใจ วันหน้าจะเป็นครูสอนชีวิต อยู่ที่ว่าเราเลือกมองแบบไหน ถ้าเรายังมองว่าเขาคือศัตรู ใจเราก็จะตั้งรับ ตึงเครียด เกลียดชัง แต่ถ้าเรามองว่าเขาคือคนผ่านมาเพื่อสอนอะไรบางอย่าง ใจเราจะนุ่มนวลและปล่อยเขาไปโดยไม่เจ็บเท่าเดิม ฝึกใจไม่ให้เป็นทาสความคิด จิตใจของคนเราชอบคิดวน และการคิดวนคือเหตุแห่งทุกข์ที่ซ่อนลึกที่สุด คิดวนว่าทำไมเขาทำแบบนี้ คิดวนว่าทำไมเราไม่กล้าทำอย่างที่ควรทำ คิดวนว่าถ้าเป็นแบบนั้นล่ะ ถ้าทำแบบนี้ล่ะ แต่รู้ไหมว่าทุกความคิดวนมันกินพลังชีวิตไปอย่างเงียบๆ เหมือนแมลงที่กัดกินข้างใน เราไม่รู้ว่ามันเจาะลึกแค่ไหน จนวันหนึ่งเราหมดแรงทั้งที่ยังไม่ได้ขยับตัว การฝึกใจให้อยู่นิ่ง คือการฝึกให้รู้ทันความคิด เมื่อไหร่ที่ใจเริ่มคิดวน ให้หายใจลึกๆ ตั้งสติแล้วบอกกับตัวเองว่า ไม่เป็นไร เรื่องบางเรื่องเราไม่จำเป็นต้องคิดให้จบ แต่เราต้องหยุดคิดให้ได้ เพื่อให้ใจได้พัก ชีวิตเราจะสูงขึ้นเมื่อวางสิ่งที่หนักลง จินตนาการว่าคุณกำลังปีนเขา บนบ่าคุณมีเป้ใบใหญ่ ในเป้เต็มไปด้วยความคาดหวัง ความเสียใจ ความผิดพลาดในอดีต คำพูดของคนที่คุณอยากให้เขารัก คุณแบกมันปีนเขาไปเรื่อยๆ ในที่สุดคุณเหนื่อยจนไม่ไหว และคุณก็ต้องเลือก จะวางของบางอย่างเพื่อไปต่อ หรือจะยืนยันว่าฉันต้องแบกมันไว้แล้วหยุดที่เดิม บางครั้งการยอมวางไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการให้โอกาสตัวเองได้ขึ้นไปสูงกว่าเดิม จบตอนนี้ด้วยความเบิกบานใจ ถ้าคุณกำลังเจ็บ อยู่กับความเศร้า รู้ไว้เถอะครับว่ามันไม่ได้ผิดเลยที่คุณยังรู้สึก แต่คุณมีสิทธิ์เลือกว่าจะรู้สึกแบบนั้นต่อไปอีกนานแค่ไหน ถ้าคุณเลือกปล่อยวันนี้ แม้จะยังไม่หายเจ็บ 100% แต่คุณได้ก้าวออกจากความทุกข์แล้วหนึ่งก้าว ไม่มีใครต้องเข้าใจคุณทุกคน ไม่มีใครต้องเห็นค่าคุณทุกคน คุณต้องเข้าใจและเห็นค่าตัวเองให้ได้ก่อน และเมื่อคุณวางได้ เมื่อคุณปล่อยได้ คุณจะรู้เลยว่า ความสุขมันไม่เคยไปไหน มันรอที่ใจเรานี่แหละ แค่เรายิ้มกับปัจจุบัน ทุกการปล่อยวางคือการเริ่มต้นใหม่เสมอ ขอให้วันนี้เป็นวันใหม่ของหัวใจคุณที่จะไม่แบกสิ่งใดอีกต่อไป